มันเป็นโฮบะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องควาญแสบ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามา
โฮเบะ
หาอาหาร นะครับ เป็นวิถีบ้านๆนะครับ หลังจากเลี้ยงช้าง ก็ต้องมีโมเมนต์นะครับ หนึ่งนะครับ เป็นวิถีอีกวิถีหนึ่งนะฮะที่ผม ชอบนะครับ อาจจะไม่ได้ทำบ่อย แต่ก็พยายามจะทำแล้วก็ รักษานะครับ
ขึ้นประนะโมจ
เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าตรงไหน เป็นยังไงพอได้ กี่ตัวนะฮะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน นะครับ ตอนนี้ได้ หนึ่งตัวนะฮะใหญ่เปล่า ขนาดไหน ดู
เลยง่าย
ไหน เอาปล่อยทำไม ตัวเล็กเกินไป
เลยเกินไป
ครับ เนาะ ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะฮะ เพราะว่ายังไงก็ไม่พอกิน นะครับ เราก็เลือกเอาตัวใหม่ ได้แล้วครับ ได้แล้ว มาลุ้นกันตัวใหญ่เปล่า โอ้ นี่ฮะ ได้ปลาแล้วนะครับ หนึ่งตัว ก็ปลานาเนาะ ก็ไซส์ประมาณนี้นะ อันนี้ก็พอกลับบ้านได้ ถ้าเล็กเกินไป เราก็ปล่อยเนาะ นะครับ อันนี้ก็มากับน้อง น้องกี้ โอ้ มีลุ้น มีลุ้น โอ้ อันนี้มีลุ้นนะครับ โอ้ ได้แล้ว หนึ่งตัว โอ้ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ต้องดึงออกก่อน นะครับ นี่ ได้แล้วครับ แม่แม่ เอฟ ซี เราได้อาหารแล้วนะครับ นี่ เป็นปลาหมอธรรมชาตินะครับ ปลาพวกนี้ก็ ไม่ได้เลี้ยงด้วยสารเคมีนะ ก็ มันน่าจะอร่อยมากนะครับ <laughs> หมุนติ้วๆนะฮะ เดี๋ยว นะครับ นะครับ อันนี้ นะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า มันก็เป็นอาหารให้กับพวกเราได้นะครับ นี่นะครับ โอ้
ตัวแล้ว
หลุดไหมโอ้ปลาช่อนปลาช่อน
ไหน
ตัว โอ้ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว ได้แล้ว ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว
ไข่อีถุม
โอ้ ก็ไปทอดได้นะ ถ้าเราจะอยากจะให้ มันมีปริมาณที่เยอะเราก็ไปตำน้ำพริกนะครับ แต่ถ้าเรา ทอดกินข้าวเลยก็ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่เมนูนะครับ แล้วแต่ นะครับ ก็อ่ะ นายพราน นายพรานช่วยแกะออกหน่อย นะครับนายพรานปลานะ ไม่ได้ ล่าเสือ ได้ล่าเสือดำไหมนายพราน <laughs> <laughs> ล่าแต่ปลานะครับเพราะว่าอยู่แต่ท้องทุ่งนานะครับ นะครับวิธีแกะก็ค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนนะเพราะว่าปลามันกินลึกนะ มันเป็นวิถีชีวิตนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มันเป็นบ่วงโซ่อาหารนะครับอย่าไป คิดมากนะครับเพราะว่า เราก็ต้องการความอยู่รอดนะฮะ นะครับ แม่ เอฟ ซี อันนี้ได้ยินฮะได้ยินมีไหมมีไหม มีไหม
รีนตรอที่
มีไหม อันนี้ไม่มีนะฮะไม่มี ก็ต้องใส่เหยื่อต่อนะฮะ นะครับไม่มีเราก็ต้องใส่เหยื่อต่อนะ นะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ ต้องใส่เหยื่อต่อเพราะว่า ตอนเช้าก็มาดูอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม หรือว่าจะดูดึก
ดูดึกกบาน
ดูดึกก็ได้นะฮะ ต้องแปลภาษาเขมรให้เป็นภาษาไทยอีกนะครับ ปลาอะไรแม่ เอฟ ซี อู้ ปลาไหลปลาไหล
นั่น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 
ปลาไหลปลาไหล
นั่นนั่นเด็ก
โอ้เดี๋ยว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 ปลาอะไร
ปลาปลาอะไรหรืองู
ปลาอะไรปลาไหล ปลาอะไรนี่
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล โอ้ปลาไหลปลาไหลได้ปลาไหลครับ โอ้ต้อง ต้องจับนะฮะปลาไหลก็จะเหมือนงูนะฮะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็เป็นอาหารเหมือนกันนะฮะอย่างอร่อยเลยนะครับ โอ้ดูดิ ตัวใหญ่ไหม โอ้
มาผัด
ฮะ
ต้มเปรต
โอ้ต้มโอ้ได้กี่ตัว โอ้นี่ ไหนโอ้ ไหนให้ดูหน่อย โอ้นี่โอ้โห ก็ได้ปลาที่หลากหลายนะฮะแม่แม่ เอฟ ซีอันนี้
ปลาตวง
ปลาตวงนะฮะจานตวง แบบแบบนี้ไม่ค่อยได้บ่อยเนาะ ได้บ่อยไหม นานๆจะได้ที ถ้าบางท่านก็จะกลัวนะมันเหมือนงูนะ แต่ผมไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวผมไม่กลัวงูไม่กลัวอะไรนะ
บางสีพั
กิน
ฮะ
กินกิน
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด มีเยอะไหมที่บ้านมีกี่ตัว
บานหมดแล้ว
หมดแล้ว ต้องไปเก็บไว้ไหม
นี่นะ
อืม
บางกระตุกผัดเนี่ยปะ
โอ้ไม่มีคู่
เป็นเมียน
นะครับ ได้อีกหนึ่ง นะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยแล้วเดินไปเดินมานี่ก็ติดเรื่อยๆนะครับ ก็ใส่เหยื่อนะฮะ แต่ปลาไม่ค่อยใหญ่นะฮะ เมนูก็เป็นเมนูทอดนะครับแม่แม่ เอฟ ซี โอ้โหได้แล้วได้แล้วน่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ปลาอะไรนี่ ฮะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้นี่ฮะ ปลาช่อนตัวใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็น โอ้โหแต้มสำคัญ โอ้โหบะเอฟเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ ทอดแล้วตำน้ำพริกอือหือ เมนูพรุ่งนี้ นะครับนี่ ตัวใหญ่ก็อย่าให้หลุดนะฮะต้องใส่ใน กระเป๋าไว้นะครับ แล้วก็ใส่เหยื่ออีกนะฮะ เดี๋ยวมาเดินอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่เหยื่อต่อแล้วก็ปักต่อนะครับ ก็มันเป็นแค่ฤดูกาลเดียวนะฮะไม่ได้หากินแบบนี้ได้ทั้งปีนะครับ มาแล้วครับมาแล้วแต้มสำคัญ ได้ยินโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่อือหือคุ้มคุ้มคุ้มแต้มนี้คุ้ม นี่ไงโอ้โห แต้มนี้คุ้มนะครับคุ้มคุ้ม
ตัวไซส์นี่เหรอ
แต้ม ตัวนี้ถ้ากี่ตัวหนึ่งโล
ห้าตัวหกตัว
ห้า ห้าตัวหนึ่งกิโลนะครับ กิโลแถวบ้านเรากี่บาท
หกสิบบาท
หกสิบ
อืม
หกสิบนะครับ ราคามิตรภาพราคา
นี่เหรอ แค่ปะไหนหกสิบบาท
บ้านๆนะครับ เดี๋ยว ใส่เหยื่อต่อนะฮะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า เผื่อผมลุ้นนะฮะลุ้นกันยาวๆ ตึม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  ถ้าปลาติดเนี่ยมันจะดังปั๊บปั๊บปั๊บนะมันดิ้นนะ แต่บางตัวมันก็ อันนี้ก็มี บางตัวมันก็ไม่ดิ้นนะฮะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไว้หลายหลังนะ เบ็ดนี่เขาเรียกว่าเป็นหลังนะครับหรือว่าเรียกเป็นคันก็ได้อุ้ยตรงนี้มีลุ้นแม่แม่ เอฟ ซี เชือกกันไปอย่างนั้นนะโอ้ยติดติดอู้ปลาอะไรอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องดึงออกก่อน โอ้ยปลาปลา ปลาช่อนปลาช่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาแกะมันพันนะ ฮะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นะครับนี่นี่โอ้โห อีกหนึ่งแต้มนะฮะอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่ ฮะ นะครับอันนี้ผมยกเองนะ นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อ เพราะว่าให้น้องยกตาม นะครับน้องเป็นคน แกะนะครับผมก็เป็นคนยก อันนี้ไม่มี อันนี้เงียบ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  ถ้ามันนิ่งๆเนี่ยแล้วเชือกตรงๆเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีลุ้นนะฮะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอันนี้เบ็ดนะ นี่ อันนี้ก็ไม่มีลุ้น นี่ก็ไม่มีลุ้นไม่มีลุ้นนะ เราก็ไปต่อนะครับ ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ไม่มีลุ้นนี่ก็ไม่มีลุ้น ถ้ามีลุ้นนี่เชือกมันจะเบี้ยวๆนะ นะครับ อันนี้มีลุ้น อันนี้ไม่มีลุ้นเดี๋ยว อันนี้มีลุ้นนะแม่ เอฟ ซี อันนี้ มันดิ้นหลุดไปแล้วนะครับ นะครับ นี่วิถีบ้านๆจริงๆนะแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนอาจจะมองว่า ผมทำเพื่ออะไร นะครับ มันก็เป็น วิธีการหาอาหารนะฮะ ไม่มีลุ้นเลยนะครับตัวนี้ นะครับ สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด นี่คันสุดท้ายนะอันนั้นไม่มีลุ้น